มันใจบ่ไหวแล้วพร้อมปล่อยแม่นค่ะ
อยากปล่อยแห้งแล้ว ลับมุกดาหาร
จ้า
โอเคครับขอบคุณขอบคุณมันนะ
ขอบคุณ
อ้าว
ท่านใดๆอยู่
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
จ้
สวัสัดี
บ
า
สวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ครับ
เจ๊
สวัสดี
ค่ะ
นง
จ้า
สวัสดีค่
ค่ะ
ลับ
ะ
เจนงรับ
มุกดาหารนะครับ
จ้า
มุกดาหาร
รับมุกดาหารนะคะ
ปล่อยแล้วนะครับ
10
โอ้ยมา
FC ที่
งวดแล้ว
แต่ไกลเนาะ
รอคอย
ครับ
อืม
มาแต่ไกลดิ่งจากสุรินทร์
จ้าจากสุรินทร์เลย
จากกาฬสินธุ์
จุดขาเปขาเคแล้ว
ค่ะฝนก็ตกน้ำก็ท่วม
บุรีรัมย์
น้ำก็ท่วม
ฝนตกดีหน้าฝนเนาะ
ลงก็ลง ว่า
จ้า
น้ำท่วมบ่ซ้ำใดดอกลงนี่แหละ
หลงทาง
หลงทางบอม
ลงทาง
มีอุปสรรคแค่ไหน
โอ้ย
เอา
อยากหัวเจ้าของ
ก็ต้องตามมาให้ถึงนะครับ
เดี๋ยวให้เจ
ลับ
จ้า
น้องคนเบา
มุกดาหารนะครับ
อ่ะ
ที่ไปที่มานะครับถึงมา11 งวดนะครับรับมุกดาหารนะครับ
ที่ไปที่มาของ
ถึงมาจากงวดแล้ว
ที่ไปที่มาคือถึกมา11งวด แต่ว่าเพิ่งมาออกช่องเนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่ได้ออกช่องครบทั้ง11งวดดอกเพิ่งอยากเอามาบอก FC
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ จากงวดละบุก็ลืมหลายแล้ว บัดนี้ที่ไปที่มาก็คือพี่สาวเพิ่นไปถือพระอาจารย์อยู่วัดวัดหนึ่งแม่นบ่ค่ะ ก็เป็นวัดป่าวัด บ้านนอกนี่ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปถืออาจารย์อยู่หั้นแล้ว เพิ่นนี่มักซื้อเลขซื้อซุงวด
อืม
เพิ่นก็บ่ได้หวังว่าสิต้องถูกทุกงวดดอก ตามภาษาคนมักเล่นมักซื้อเสี่ยงโชคเนาะ
ค่ะ มักเสี่ยงโชคเนาะจ้ะ
จ้าเพิ่นก็ไปขอนำอาจารย์ซุงวดบัดนี้
ค่ะ
เข้าซุงวดบัดนี้นะ
เขาทุกงวด
ถือสู้งวด
จ้าก็มีงวดบ่ถูกอยู่เว้นงวดหนึ่งแต่ว่าสิเข้าตัวเน้นหรือตัวรองก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
จ้าได้มา
อืม
แล้ว อาจารย์เพิ่นก็ให้มานี่ล่ะแล้วก็เลยถามเลาแหน่ว่าห่าลางเทื่อน่ะเลาให้มาหนูก็บ่ได้นำเป็นหยังคือบ่ได้นำก็เจ้าของก็บ่มีโชคบ่มีหยังจั่งซี้นะ เลาก็
ค่ะ
ให้แนะนำเฮ็ดวิธีนั้นวิธีนี้จั่งซี้นะ จ้าเฮ็ดดวงเฮ็ดหยังจั่งซี้น่ะแหมค่ะ
เพิ่นก็เปิด โชคเปิดหยังเนาะ
อืม
จ้าเปิดโชค
เปิดให้
เปิด
เพิ่นเฮ็ดแต่ต้นปีเฮ็ดเที่ยเดียว
ค่ะ
เที่ยเดียว เพราะว่าสิเฮ็ดปีละเทื่อว่าซั้นเลาว่า หนูก็ว่าแม่นอีหลีบ่ก็เลยมาซอมเบิ่งก็เลยลองเฮ็ดนำเพิ่นงวดที่แล้วนั่นล่ะ
ค่ะ
ถูกมานำเพิ่นสองงวดแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นมีวิธีแนะนำแหน่บ่
ค่ะก็เปิดดวงนั่นล่ะแนะนำของเพิ่นจ้าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ หรือว่า คันมักแนวทางก็จั่งตามแนวทางก็ได้เนาะค่ะ บัดนี้
ค่ะ
อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าก็มีหลายคนถามว่าเพิ่นอยู่ไสอยู่หม้องใดจั่งซี้นะเพิ่นไปนั่งเอาในป่า เลขที่เพิ่นได้มาแต่ว่าจันจิรานี่สิบ่ขอบอกหม้องอยู่เพิ่นเนาะค่ะสิขอเอาแต่เลขลับนำพี่สาวมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ก็แล้วกันเนาะค่ะ
ค่ะ
คือที่ไปที่มา <laughs> ลับมุกดาหารนะคะ
เขามาจากงวดเหรอครับ
เขามา11งวด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่12 จ้ะ
ครับ
แต่ว่าผู้ใดก็ว่าสิมาอยู่บ่ตัวเก่าเลขเพิ่นให้มา456 459เนาะ
นี่ให้มันแล้วบ่นี่
บ่งวดที่แล้วแหม
อ๋อ
งวดที่11
อ๋องวดที่11 ที่มันออก 56เนาะ
งวดที่ 11 แม่นจ้ะ งวดจ้ะงวดที่10ออก65งวดที่11ออก56 FC ก็ว่าบ่ได้ตามแล้วเลขตัวเก่าผู้ใดสิมักว่าซั่น
ค่ะ
ก็มาของเพิ่น <laughs> บัดนี้หนูก็ตัดท้ายเล่นอยู่หั่นนะ ตัดท้ายเอานำเพิ่นอยู่
แสดงว่าก็โชคดีนะครับนะ
จ้า
ครับ
มีโชคมีหยังนำเพิ่น
ครับแสดงความดีใจด้วยนะครับ เจ๊นงนะครับ
จ้า วันนี้ก็ ในใจก็อยากให้เลขเพิ่นแตกทั้งบนทั้งล่างพุ่นล่ะ
ค่ะ
สิได้ถึกนำกันซุคนเนาะค่ะ จ้า
งวดที่แล้วมีคนถือหลายบ่เจ๊
มีคนถูกแหน่ประปรายบ่หลายเท่างวด65 แต่ว่าจ้าบัดนี้เคล็ดลับก็คือน้องบอกไปตั้งแต่หลายงวดแล้วก็สิว่าบอกคำเก่าเห็นแล้วก็อย่าปากอย่าบอกไปนี่คือเคล็ดลับ <laughs> อย่าปาก
คล้ายๆ จ้ะ อย่าปากอย่าปาก
อย่าปาก
แห้ง
จังซี่บ่
แม่นค่ะ
ได้แล้ว
อ๋อ
ได้แล้วใส่ถุงส่งไว้ถุงเสียไว้โลด
งวดที่แล้วนี่เจนี่ย่ำคักย่ำหนาว่าจังไดเกาะอย่าปากบ่
ไปดึงมา ค่ะอย่าปากแห้งอย่าปากแห้งสิดัง <laughs> ว่าสิ
น่ามันสิดัง
เจเพิ่นกระซีมอยู่เด้อค่ะ
จ้า
FC ซีมเจตังแล้วก็ซีม
จ้า
FC ทุกคนเนาะเจเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าอย่าปากอย่าปาก
อย่าปากเพราะว่าเป็นเคล็ดลับเพิ่นบอกหลายมันใหญ่ห้างเพิ่นว่า
เนาะ ค่ะ
จ้า นั่นละงวดนี้จันจิราพร้อมปล่อยแล้วเด้
งวดนี้
แม่นค่ะ ตามจริงเพิ่นสิมีเลขชุด มาให้แค่สองชุดแต่ว่าเพิ่นอวยหัวขึ้นหัวลงซื่อๆ
ค่ะ อื
จ้า
ม
เลขวิ่งรอเอานำอันชุดสามตัวเนาะชุดสามตัวก็รอก่อนเด้อค่ะได้ชุดสองตัว
เราตามนั้น
เอา
จ้า
วันนี้ตัวเลขที่จะปล่อยก็คือ
ชุดสองตัว
สองตัว
แม่นจ้ะ
ค่ะ
ชุดสองตัวเอาเตรียมพร้อมแล้วไปจ้ะ
เอา
วันนี้จะปล่อย
พี่น้อง
อยาก
สองตัว
พร้อม
เบิ่งแต่
เตรียม
ยังพร้อม
โดนแล้ว
พร้อมแล้ว
ยัง
<laughs> อยากเบิ่งแต่โดนแล้ว
ลงพิมพ์เราก็พร้อมแล้วว่างั้นเอา
มีจักชุดครับ
เอา
สองตัว
ตัวใด
เอาที่เพิ่นเขียน
เอาเว้าก่อน
ชุดสองตัว
เว้าก่อนเนาะ
เอาที่เพิ่นเขียนก่อน
เว้าให้ฟังก่อน
ชุดสองตัว
ชุดสองตัวเห็นแล้ว อย่าบอกผู้ใดเด้อค่ะ อย่าไปหูแต่หนูกับผู้เบิ่งเท่านั้นล่ะเออบัดนี้
ค่ะ
ชุดสองตัวมี23 36แล้วก็39เพิ่นให้มาซ้ำนี้
2 3 3 6
2 3 3 6และ 3 9นะคะ
3 9
แม่นค่ะ
FC
เท่านี้นะคะ เป็นแนวทาง
2
จ้ะ
ชุด
3 3 6 และ
สองตัว นะ
รับ
39นะคะ
ครับ
มุกดาหารงวดที่
FC
รับ
12
มุกดาหารงวดที่
จ้ะ
เอาบัดนี้โชว์ให้เบิ่ง
12
คักๆแน่
วันที่ 12
ใครฟัง
ฟัง
งวดที่
ไม่ทันนะคะ
แล้วอาจจะจำบ่ได้
12
เดี๋ยวดูตัวเลขนะคะ
เอางวดที่ 12
นี่พี่น้องโอ้
2336โอ้ย
งวดที่ 12
โอเค
39
ของมุกดาหารรับ
เน้
ครับ
มุกดาหารนะครับ เอาพี่น้อง
นไปที่39บ่นี่
เน้น
ได้มาแล้วค่ะตัวเลขนะคะรับมุกดาหาร
แม่นค่ะเพิ่นเน้น ในช่องสี่เหลี่ยม
เน้นที่ช่องสี่เหลี่ยม
ค่ะในช่องสี่เหลี่ยมเด้อ
บ่ได้บอกว่าตัวใด
บ่ได้บอกว่าตัวใด
เบิ่งเอาเองตัวเนาะ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่
นี่
แต่ว่าเพิ่นมักออกนอกกรอบเนาะ
น้อง
มักออกนอกกรอบ
เออคือบ่
เพิ่นบอกอยู่บ่งวดนี้ว่าอย่าปากคือเก่านี่เฮ็ดจังได
อย่าปากอย่าปากในช่องสี่เหลี่ยม
โอ้
อย่าปากอย่าปากในสองสี่เหลี่ยม
ค่ะ เอาเห็นบ่ค่ะเห็น
เอาพี่น้องเห็นแล้วนะ
พี่น้องพี่
บ่
เห็นครับ
น้องแคปแคปเห็นแล้วก็แคปเห็นแล้วก็แคปนะครับ
อย่าพากันปากเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้สอง
ค่ะ
ให้เบิ่งเอานะคะ FC
ตัวก่อนนะครับ สามตัวเพิ่นบอกไว้บอกว่าสิออกเมื่อใด
เพิ่นบอกว่าในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
ประมาณวันที่ 10 กว่าๆเนี่ยค่ะ 11 12
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดมักน้ำบอคอมเมนต์มา
วันที่11 12อีกสักสามสี่มือ
จ้ะ จ้ะ
สี่มือเนาะ
มื้อนี้วันที่6
เอาสองตัวไปก่อน
หก
อีก6 มื้อ
โอ้ อีกหามือเนาะ
5 มื้อ6มื้อจ้ะ
เอา
มีสองสาม
ไปหาสองตัวนี้ให้ครบก่อนว่างั้น
ไปเอาอันนี้ไว้ก่อน
ครับ
<laughs>
เพิ่นสั่งไว้ว่าจังไดก็เจ๊
สั่งว่าอย่าปากแห้ง
งวดนี้ก็ได้
เห็นแล้วนี่อย่าปากแห้ง
อ๋องวดนี้ก็เห็นแล้วก็ห้ามปาก
แม่นจ้ะ
เพิ่นให้มาแค่สามคู่แม่นบ่จ้ะ
ห้ามปากเด้อ แม่นค่ะ
อ๋อ
สามคู่
สองตัวสามคู่2336 และ39แสดงว่า36นี่เพิ่นกลับหัวขึ้นเป็น39เนาะมันจะเป็น69ตัวเดียวกันนะคะ
ค่ะ แม่น
FC อ่ะอันนี้เอาสองตัวไปก่อนนะคะ
อ่ะหมุนอีกหน่อยเจ๊
จ้ะ
อ่ะ
FC
เจ๊นงนะครับ
อันนี้จะเป็นงวด
จ้ะ
ซ้ำนี่ก็ชัดเจนแล้ว
ที่
เจ๊นงรักมุกดาหาร
เจนงเจนง
รับ
นะครับ
12นะคะ FC
มุกดาหาร
มี23 36 39
16 กันยา 16 กันยา 68 นะครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ
นี่ละอาจารย์เพิ่นให้มา เลขลับพี่สาว
เป็นแนวทางได้เป็นน้องเด้อ
ครับผมอ่ะพอแล้วตัวเลข
ค่ะ
มาเลยครับ เป็นต้นตำรับนะครับ
อ่ะ ต้นตำรับ
ช่วยทาง FC บุญธรรมนึงนะครับ
ค่ะ
ต้นตำรับนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
233639นะครับ สำหรับ
ของแท้ต้องมีเขี้ยวนะคะ
หืมว่าจะได้
อืมนี่
ไหน
ก็เจ๊
ไหนเขี้ยว
ฮะ
ของแท้ต้องเป็นอย่างไรเจ๊
ว่าจะได้ก็เจ๊
นี่
ของแท้ลับมุกดาหารต้องมีเขี้ยวเด้อคันบ่มีเขี้ยวบ่แม่น
อ๋อ
ใส่เขียวอยู่หมองใดเจ๊โ
อ๋อ
จ้า
อ้นั่นบ่
อ๋อเนี่ยเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยว
ผมเพิ่งเห็นตัวนี่โอ้
บ่อัน FC อันเม่นมาบอกหนูแหมว่า
ครับ
ตัวจริง
ของเจ๊น่ะจังอันคันมีเขี้ยวของแท้มันบ่คันบ่ของอันบ่มีเขี้ยวแสดงว่าช่องปลอมว่าซั่น
อ๋อ
อ่ะโชว์โชว์อีกเนี่ยค่ะ
อ่ะโชว์ออกมาทางผีนะครับ หมุนหมุนนะครับ
เดี๋ยวค่อยหมุน
ค่ะเดี๋ยวเด้อ
เจ๊
มานะคะ
เดี๋ยวเด้อ
โชว์อีกสักรอบหนึ่ง
FC รอสักครู่นะคะ
ครับ
สอง
ค่ะ
หมุนมาแล้ว
สามสองหกแล้วก็2336และ 39 นะคะ FC
ไหนเอาของลงพิมพ์มาโชว์หน่อยสิ
ไหน
ค่ะ เอาตัวหนังสืองาม
เอาของลงพิมพ์มาโชว์หน่อย
ขายของลงพิมพ์โอ้นั่นบ่
อันนี้ของลงพิมพ์นะครับต้นนั้นต้น
นี่นี่นี่อันนี้ของ
อ๋อ
ตำรับ
ลงพิมพ์ อันนี้ต้นตำรับ
ๆจ้า
ต้นตำรับนะครับ
เอาอันนี้ชัดเจน
วันนี้เบิ้งนี่ลงพิมพ์นะครับพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ
ของลงพิมพ์
ค่ะ
อันนี้
สองตัวมีอยู่สามหาง
อืม อันนี้รับ
จ้า
2336 แล้วก็
มุกดาหารนะครับ
รับ
39นะครับ รับมุกดาหาร
จ้า
นี่เขียนให้แบบเน้นๆ
ส่วนสามตัวนั่นเพิ่นบอกว่ารออีกประมาณวันที่10กว่าๆเนาะ
12ค่ะประมาณนี้ล่ะ
วันที่ 12 13เนาะ
ครับผม โอเคครับ
โอ้ก็บ่กล้าเขียวเพิ่นหลายแหม
ใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ
อ๋อบ่กล้าเขียวเพิ่นหลายเนาะเพิ่น
จ้า
ค่ะถ้าอยากจะแบ่งปัน
อ่ะนะครับผมขอบคุณเจ๊นงมากครับที่ให้แนวทางนะครับขอบคุณ
ยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เจนุงครับ
ขอบคุณ